สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาย้ายกระถางเจ้า Philodendron Pink Princess กันนะคะ วัสดุปลูกที่เราใช้นะคะ ได้แก่กากมะพร้าวสับนะคะ กากมะพร้าวสับหน้าโม่นะคะ ดินเก่า แล้วก็แกบหมักมูลวัวนะคะ แล้วก็ผสมเจ้าพระเอกของเราเข้าไปนะคะ ตัวเพอร์ไลท์นะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับวัสดุปลูกของเรานะคะ แล้วก็มีปุ๋ยเม็ดละลายช้าโรยไว้ให้ด้วยนะคะ จะเป็นวัสดุปลูกที่เราจะใช้เปลี่ยนกระถางเจ้า Philodendron Pink Princess ของเราในวันนี้นะคะ มาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ขอเติมเพอร์ไลท์เข้าไปเพิ่มความโปร่งอีกนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมารื้อวัสดุปลูก Philodendron Pink Princess ต้นนี้กันนะคะ ว่าระบบรากของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ความกระถางออกมาแบบนี้นะคะ วัสดุปลูกที่ทางร้านใช้นะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวสับนะคะ จากลักษณะก็ยังไม่เสื่อมสภาพมากนะคะ ส่วนระบบรากก็เดินดีค่ะ รากของเขาก็จะเป็นฝอยๆหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเจ้าตัวต้นนะคะ มาลงกระถางใหม่กันนะคะ กระถางนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วได้นะคะ ก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวต้นนะคะมาจัดเรียงรากนะคะ แล้วก็เล็งเล็งเล็งให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เติมวัสดุปลูกของเรานะคะลงไป จากการหาข้อมูลมานะคะ ก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่ต้องดูแลเอาใจใส่เขามากหน่อยนะคะ อย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ และควรหาไม้นะคะมาปักไว้ให้เขาได้ยึดเกาะนะคะ วันนี้เรามีเสานะคะที่ทำขึ้นเองนะคะ จากท่อ พี วี ซี นะคะ นำมาพันด้วยเชือกป่านนะคะ เพื่อให้เขาได้ยึดเกาะและเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะ